ย่างไปดึงโยกไปบัดกว้าง
อืม
กินว่ามือว่าพอขาเป็นบ่วงหัวขาวตังบนจ้องป้องเลยนะ
เออเดี๋ยวเก้าทำไมอ่ะ ต่อขาดตอนกันแม่
พอเหมือนกูท่านเท่าขอทานเนี่ย
เอ้มันแปดสิบแล้วก็บ่เอียกันอีกรู้
ไปปากเกิดอู้อยู่ไง
ไป อันนี้
เอ
เออตอนล่างเรา
อย่างจกไม่เต้าหนหนขวางขวางจะเลสลำกว่าโล่งเต้ากิ่งเนี่ยมันไปจังใดพอจะบาดิ้นพญาติมีมาพามพ่อมเนี่ย
เอามาให้มาได้เหรอมันไก่
เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเงาเจ็บต้องเป็นลมยัดเข้าตังใน กินเข้าก็แก้นบางครั้งเกือบตายตกหลังก็ได้มาไม่ลงได้
ได้จมือ
เตียวไปเตียวมาจนพอจะให้กันเข้าลงไปเป่งลึ่ง
แก้ว แน่เนาะ
กินอย่างอันใดจำเป็นได้มึงเป็นลมจะอื่นขึ้นมาน้ำตาปอย้อยน้ำลายปอผงยาแก้ยาลมคนเฒ่า กินกันถึงวันกินหลังคาบเข้าปอเฮอบรรเทาเป็นข้าง กันกินข้าวกาก็ปลาเอาน้ำใจกอกจอกแก้ววางตำ <coughs> กันมันแก้นอก <coughs> เป็นเบื่อกันมันแก้นอกตีบใจตันอยู่มาถึงวันตุกใจคนเฒ่าอ่ะ <laughs> ตุกใจเนาะ
อืมแต่นี่อีแต่
เออเออ ตายก็บ่ตายเป็นตุกลูกเต้าปฏิบัติเอาพอเลี้ยงนะมโนปังตุกขังบ่เจียงจำเมียนหนังกอบเจียงตุยมา คนเฮามนุษย์ในโลกโลกายอ่ะเมื่อใดจ้าจะพ้นจากนี้เป็นฝุ่นธุลีเหมือนนั่นตายกันถึงวันมาจังมายั่งเพราะโลกเป็นสร้างขึ้นมา ทุกคนบ่พ้นพี่น้องวงศาความมรณะเป็นจริงแน่มันเนี่ยมันตึงตึกอะไรเนาะมันตึงตายเหมือนกันเนาะ
อืม
มันได้เจอก็ได้
ไปจ่าไปเลย
แล้วก็
ไปไหน
จำ
ข่าวเออข่าวหยอดเทือนหนาเนี่ยมันข่าวเล่นจู้เนาะ
ความจำสุดยอดอ่ะ
อืม
อันนั้นก็ไปหำอย่าง
อืม
อันนี้มัน
ว่าเราข่าวเลี้ยงจูบก็ว่าละ
มันเล่นจู้แต่
เขาเล่น
มวน
ก่อน
จู่ว่ะเหรอ
ดีปี
น่ะเออ
อ่าละ
มันเป็นเออจะว่าทำไม
โอ้ผมว่า
ว่าว่าข่าวเลี้ยงจูบ
โอ้ โอ้อย่างฟังก็บ่ได้เลย
เอาไว้ในต้องนี่มันจะได้ไปไหนเหรอ
หูฟังกันได้แต่ว่า
เอาไว้ลูกหลานมาจะไปต่อ
เนี่ยเออ เนี่ยมโนโอเอกะเพตาจัดต้านหนองบงตรงกว้างเขาเดือดนั้นกันอลึงพึงพังโจจากคอยบ้าน ม่อนจักขยายตามลายกิ่งก้านตามนิทานมีแน่คัก
เออเฮ้ยติ๊บเออแม่สายคนไปหน่อยวะ
ว่าป่อในมุนมานี่ป่อฮักจะไข่บอกเออป่อฟังเนี่ยมีเป็นแน่แต่ตาข้าลูกหันแม่นี่กับมันนานเนี่ยลูกยาง
แต่เขาไม่
นอนในด้วยกันเอาข้างคือข้างกลางสลีนอนป่อไทยข้าถามแม่เลี้ยวว่าแม่ด้านไผ่อะไรทำไมรับเสียมาอาย เมื่อค่ำเมื่อคืนผีบ้าบันจ้อยจังมาพกบองอยู่ปื้นรับจะเจอนายบ่อายบ่อึ้งมึงจักถูกแช่ตีนาย
อ้าย
แม่กับนันเนี่ยเอาขาไก่ขามีจิ่งแต่นาบะจุพ่อเจ้า ส่วนพ่อในมุนโหกำลูกเต้าก็จะเป็นเต่าเก่าจี้เกิดไว้ในใจว่าเมียกูนี่บัชัดชื่อได้ใจมวย เนี่ย
เออไปลืม
อยู่ในใจ
เออพอดีเลยมาจัดน่ะ
นี่
เมื่อเพิ่นอยู่เชียงใหม่ด้วยอัน
อย่างเออ
ข่าวเนี่ยด้วยเพิ่นจำเนาะเออ
เออ เออ
อยู่เชียงใหม่ก็ว่ามามาเปาะกันนะมาน่ะ
เออ จะ
จะเนี่ยข่าว
เนี่ย
บอก
เนี่ยว่ะ
เออ
เพิ่นว่าเหมือนเชียงใหม่เหรอ
มีอยู่มีอยู่แล้วบ่เชื่อ
อย่างมันยาวนะ
ยาว
ข่าวนี่
น้องมันอยากตั้งก้นอุ้ยนี่
เออเที่ยวน่ะ
เนี่ยอุ้ยจะอิงนี่นี่คแลงคแลงนี่นะ
มาถึงคุกกี้
อะไร เนี่ยแข่งนะ
จึงมามามึกนึกไว้ในตัวจึงจุงเอางัวไปก้าดังอันเนี่ยเอาไปต่างเกลือป่าเมี่ยงป่าบ้วงป่าย่างเตยังป่าเมี่ยงเขตค่ายเจียงใหม่แก้วริมปิงเนี่ย เขาไปมาแล้วกำให้ไม่จริงขายเกลือริมปิงแสนยี่เช้าห้า เฮ้ยตัวไปนานทำการอยู่ท่าบ่ต้องไปตัวข้างนี่
ได้อี สั้นลำไป
ตัวน้องยอเทือนไข่หัวขี้ขี้ใจดีเหมือนจื้อปัญโย
โหไม่ต้อยหมอ
พี่น้อยบ้านเลี้ยวยินดีหลายโหลปุโธธรรมโมไปจะปีเจ้า เรียกการตั้งหลังเกี่ยวเข้าตีเข้าอะหยังกับมันปีน้อยหนาเนี้ยทำการมันดีเรียบร้อยปะทาอ่วงหวยอุทธร จะหลอนปีน้อยจักล่าเดินจอนปะทาอุทธรเรียกการตั้งบ้านฮือตัวปีนานไปหาลูกย่างฮือเขาไปตัวปีน้อย ตัวน้องยอเทือนฟู่เพียนเรียบร้อยบรรลุเรื่องถ้อยขนเจิงคำมุนปีน้อยซ่อนเงื่อนกัวเขินปอแก้วปันเจิญไล่งัวออกโปนใส่ผังลังหลวงปืดชิ้นต่างก้นหนีเข้าในดงประแพะ เทวดาสั่งหอนเหตุเธอแต่และผังลังแตกอาหลังงัว ไปเพียปังย่างตึงเปิ้นตึงตัวจักจุงเอางัวไปปดต่างเจียงป้ากันกินป่าดูดยาอมเมียงดังฝูงไทยลาวม่านเงี้ยวซับชื่อฮือกันบาดันกดเลี้ยวเปิกสาเหตุฮือกันฟังคำมุนไปน้อยก็อัศจรรย์จึงขอสั่งคำตรอกไว้บอกฮือชลาสั่งคำก็ยันลูกยื้อเปียถงลงดูหน่อยปัก พอตามเหตุการณ์ตามความเมียนพักไข่บอกเฮือคำมุนว่าป่าปะเคาะได้ตกจากศูนย์เมียพี่น้อยมุนเล่นจู้อยู่บ้าน ว่าเชื่อลองไปพกไว้อยู่หันคงปะโดนมันกอมจู้ไผ่บะหันไผ่ตึงบะโหกำลังสอบสู้กันไหนลองไปดูเตอะหม้อเข้าสุกไห่คงปะโดนไหนเป็นจริงแน่มั่น บ่มีอย่างนั้นข้าจะเสียหูตามข้าได้ดูบ่พิษแผดด้วน ชวนไปในมุนโหความที่ทวนรีบเดินขบวนเหลี่ยมล่อน ล่อน จำเอกระโตนบ่มีพี่น้องตกกลางปะห้องดงไผ่ จะมาพบจำได้เงินแต่มาแน่ใจหูขยายไปจูก้นตูแจงไต จำได้ยินเสียงสำคัญแต่ใบเหมือนสั่งคำตัวแน่คัก จับใจลังกำเสียงดังทักทักตัดที่ห้องมันนอน คำมนไปน้อยเดินมาพบจอนถือค้อนกระบองกับดาบหนึ่งเล่ม
เนาะ
ได้ยินเต็มหูวิทวิทเต้นเต้นโจดกระเบนดีหม่ำลิ้ว เหือตีนเหือมือออกเสียงกูนิ้วโมโหโคเกียวเอหา เสียงมันเรียกร้องเจ้าบ้านมาหามโนมนาเหมือนเสียงมาหอยเสียงเจ๊กเสียงจินเลือดนั้นปนป้อเอ็กเอวหยงเหินต้มตั้ม ฝูงโมบ้านไก่บ้านไก่เหล่านั้นก็หกเว่งอันปันมา นาเนี้ยเจ้าจู้ก็โจรพญากังกะกังกาออกกล่องเหินหน่อยวิทย์ลงจานออกบ้านไปจอยบัจันจับมือขอว่าอย่าไปเปอะเงียบขโมยจู้บัจันจับกำ มา
เปิ่นจำเนาะ
มาเขกันเนาะ
จำเนาะแต่นะ
จำจำ เออ
รู้จักหนังสือดีกะอุ้ยกว่านี่ใครรู้จักแต่
เจ้าหนังสือ
เออเออ
อุ้ยมงนี่มันจักหนังสือ
แล้วมันหองลืมเลยเนาะไม่ได้อ่านมา
ในมัน
เปิ้นเป็นลานตู้หลวงอย่าและตู้หลวงตา
เดียวเป็น เออ